คลิปนี้เรามาดูกันว่าน้ำมันงาดำสกัดเย็นตัวดังใน TikTok ตัวเนี้ยมันดีจริงๆหรือเปล่าเป็นสินค้าพรีเมียมจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่อาหารเสริมธรรมดาธรรมดาที่มีดีแค่การตลาด ตัวนี้ก็คือ Protriva Black Seed นะครับเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นเกรดพรีเมียมนะครับเขาทำมาเป็นแคปซูลใสๆแบบนี้นะครับที่พี่หมีบอกว่ามันเป็นตัวดังเนี่ยคือมันดังจริงทุกคนคือคลิปของเขาเนี่ยมีคนดูไป 156 ล้านคน มีลูกค้าคอมเมนต์ไปเกือบ 7,000 คนเลยนะครับและคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันด้วยว่าทานแล้วเห็นผลนะครับกินแล้วไม่ปวดข้อไม่ปวดเข่าเหมือนแต่ก่อนนะแล้วก็ยังออกรายการทีวีต่างๆมากมายเลยนะครับเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นที่มียอดขายเป็นอันดับ1ของ 2023 เป็นไงดูแล้วมันน่าสนใจใช่ไหมครับพี่หมี F มาแล้วครับทุกคนมาลองดูว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับพี่หมีลองดูข้อมูลต่างๆของเขาแล้วนะครับก็คิดว่าเขามีดีนะครับพรีเมียมแบบที่โฆษณาอยู่นะโดยตัวนี้นะครับเขาใช้งาดำเป็นสายพันธุ์พิเศษครับทุกคนก็คือสายพันธุ์อุบลราชธานี3นั่นเองนะครับใช้เวลาในการวิจัยนะครับนานถึง 16 ปีเลยนะครับงาดำสายพันธุ์นี้นะครับมันจะมีสารสำคัญอย่าง Sesamin เนี่ยมากกว่าสายพันธุ์ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแคลเซียมสูงกว่านมวัวถึง 8 เท่าด้วยนะครับจากวัตถุดิบที่เขาเลือกใช้นะครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าของเขาพรีเมียมกว่าตัวอื่นๆในท้องตลาดมากเลยนะคุณสมบัติของน้ำมันงาดำเนี่ยมันมีมากมายเลยนะครับอย่างเช่นแคลเซียมสูงใช่ไหมมีธาตุเหล็กมีวิตามิน B1 3 6นะครับแล้วก็มีสารสำคัญอย่าง Sesamin นะครับที่มีงานวิจัยออกมามากมายเลยนะครับมันสามารถต้านการอักเสบได้นะครับลดการปวดข้อปวดเข่ากระตุ้นการสร้างกระดูกอ่อนนะครับกระตุ้นเซลล์ที่สร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นนะครับลดการสลายกระดูกให้น้อยลงนะครับเพราะงั้นโปรทริว่าแบล็คซีดตัวนี้นะครับจึงเหมาะกับคนที่เป็นโรคเข่าเสื่อมปวดข้อปวดเข่ากระดูกพรุนเกาต์รูมาตอยด์อย่างที่เขาโฆษณาไว้จริงๆนะครับแล้วก็คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับหรือออกกำลังกายในแบบที่กระทบกับข้อต่อต่างๆเยอะนะครับก็สามารถทานตัวนี้เพื่อบำรุงร่างกายบำรุงกระดูกข้อต่อต่างๆได้นะครับจากข้อมูลที่พี่หมีพูดมาทั้งหมดนะครับพี่หมีขอสรุปสั้นๆว่าโปรทริว่าแบล็คซีดตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้เขาพรีเมียมและดีอย่างโฆษณาจริงครับ อันนี้พี่หมีซื้อมากินเอง no spon นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งที่ตะกร้าสีส้มที่มุมล่างซ้ายของคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ